ค่ะส่วนที่พัทลุงค่ะเป็นมวลน้ำป่าจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดพัทลุง ท่วมหลายพื้นที่ของอำเภอตะโหมดอำเภอกงหราตั้งแต่ช่วงหลายวันหลายจุดเลยนะคะอย่างที่อำเภอตะโหมดเนี่ยไหลลงมาพื้นที่ข้างล่างแล้วก็ท่วมตำบลเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนเมื่อคืนนี้มวลน้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรนี่เป็นภาพมุมสูงให้เห็นยาวไปตลอดทั้งแนวแบบนี้ค่ะทั้งบ้านเรือนทั้งพื้นที่การเกษตรทางเข้าออกหมู่บ้านระดับน้ำเฉลี่ย 80 เซนติเมตรไปจนถึง 1 เมตรชาวบ้านต้องลุยน้ำเข้าออกนะคะผิวการจราจรสายหลักคือเพชรเกษมหาดใหญ่พัทลุงฝั่งขาขึ้นในท้องที่รอยต่อหมู่ที่ 1 ถึง 9 400 เมตรท่วมหมดรถเล็กตอนนี้ต้องใช้อย่างระมัดระวังภาพรวมแล้วทั้ง 6 อำเภอนะคะที่มีน้ำท่วมที่พัทลุงก็คือที่อำเภอกงหราอำเภอเมืองอำเภอควนขนุนอำเภอเขาชัยสนอำเภอป่าบอนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนไป 3,000 ครอบครัวและตอนนี้มีผู้สูญหายด้วย 1 รายนะคะไปกับเพื่อนอีก 3 คนออกไปหาปลาแล้วพลัดตกลงไปที่อ่างเก็บน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำที่คลองหัวช้างค่ะ เนี่ยค่ะนักประดาน้ำกำลังประสานกันจะเข้าไปค้นหาแต่ยังไม่เจอตัวนะคะ อายุ 38 ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ส่วนที่อำเภอควนขนุนตรงนี้เป็นจุดที่รองรับน้ำจากฝายท่าแนะก็ยังน้ำท่วมหนักค่ะโดยเฉพาะตำบลชะม่วงแล้วก็ตำบลควนขนุนระดับน้ำ 20-30 เซนติเมตรนี่คือถนน ทุกชนิดเลยนะคะรถยังสามารถผ่านได้แต่ว่าตรงตลาดควนขนุนเนี่ยท่วมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ตอนนี้ก็ยังท่วมขังอยู่ ในขณะที่นครศรีธรรมราชเป็นน้ำป่าเหมือนกันนะคะ น้ำป่าเป็นมวลน้ำป่าจำนวนมากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน 60 หลังคาเรือนสูง 1 เมตรค่ะชาวบ้านเดินทางเข้าออกอย่างลำบากเลย ฝนตกหนักที่ป่าต้นน้ำเทือกเขาหลวงทั้งคืนเลยก็เลยทำให้มวลน้ำป่าจำนวนมากไหลบ่าเข้ามาลงไปยังพื้นที่ลุ่มต่ำที่รองรับน้ำโดยเฉพาะซอยนกเตียนวังรักนะคะจุดนี้หนักเลยทีเดียวตอนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ประสานเตรียมพร้อมรับมือกับมวลน้ำป่าจำนวนมากที่ไหลเข้าตัวเขตเมืองด้วยเตรียมเครื่องสูบน้ำเอาไว้แล้วตามจุดต่างๆเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านถูกตัดขาดเลยค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นสภาพรถเล็กคือไม่สามารถจะเข้าได้แล้วน้ำยังสูงต่อเนื่องอย่างที่เห็นนี่น่าจะสักเอวแล้วอะค่ะ
คือซอยนบเตียนวังรักเนี่ยเป็นพื้นที่แรกที่รับน้ำจากเทือกเขาหลวงเดี๋ยวมันจะไหลต่อเข้าไปฮะคุณผู้ชมฮะกำลังระบายผ่านท่อระบายมันจะไปสู่ตัวเมืองแล้วก็จะลงอ่าวไทยดังนั้นนครศรีธรรมราชต้องติดตามสถานการณ์เฉพาะที่ซอยนบเตียนวังรักสูงเป็นเมตรนะครับ
ค่ะ
ดูฮะดูภาพ แม่
ลำบากเลยชาวบ้าน
พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเราเป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝนยังตกต่อเนื่อง
ค่ะ